สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์คาซุกินะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์จากทางร้าน Music Entrance นะครับที่ส่งเข้ามารีวิวในวันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับที่ชื่อรุ่นว่า Rough Stone นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นนะครับ Rough Stone เนี่ยแปลว่าหินขรุขระนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทำสีที่จำลองแบบผิวแบบหินนะครับ ก็คือจะเป็นการทำสีที่แบบเป็นขรุขระขรุขระนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับมีผู้ชมมาคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับที่รีวิวกีตาร์เอิร์ธนะครับที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับเขาบอกว่าเป็นการทำสีระเบิดนะครับ ก็คือเป็นการทำสีแบบ ที่ใช้กับพวกตู้ลำโพงนะครับ ซึ่งสีแบบนี้นะครับมันจะป้องกันในเรื่องของการรอยขูดขีดหรือว่าการที่จะทำให้สีผิวของตัวเนื้อสีเนี่ยมันหลุดออกไปนะครับ ซึ่งก็จะทนทานต่อการใช้งานนะครับ ในเรื่องของการแบบถูกกระแทกถูกเสียดสีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นที่มาของการทำสีนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวแบรนด์คาซุกินะครับที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับว่าเป็นกีตาร์จากทางร้าน Music Entrance นะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ที่มี หลากหลายรุ่นนะครับ เป็นกีตาร์แบบว่าที่ทำออกมาแบบหลากหลายโมเดลนะครับ ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้เลือกสรรได้อย่างแบบจุใจนะครับ แบบว่าถ้าชอบทรงไหนสไตล์แบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะไปเลือกสรรได้ตามใจชอบตามสไตล์ที่ชอบนะครับ และตัวกีตาร์คาซุกิเองนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แรงเลยนะฮะ แต่ว่าได้งานที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีงานประกอบที่ได้มาตรฐานที่ดีนะครับ เพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาต้องการมุ่งเน้นให้ผู้เล่นใหม่นะครับได้กีตาร์ตัวแรกที่คุณภาพดีใช้งานได้นะครับ ได้มาตรฐานตามแบบกีตาร์ที่มีคุณภาพสูงนะครับทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เริ่มต้นเนี่ยสามารถที่จะได้กีตาร์ตัวแรกนะครับที่ไปฝึกเล่นหรือว่าเริ่มต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ได้มาตรฐานที่ถูกต้องของกีตาร์นะครับผมเดี๋ยวมาว่ากันในส่วนของรายละเอียดต่างๆของกีตาร์นะครับเริ่มต้นจากเรื่องของหน้าตานะครับเรื่องของการดีไซน์หรือว่าการ matching นะครับมันก็จะออกเป็นกีตาร์ในสไตล์แบบ modern หน่อยนะครับผม หนักไปทางร็อกๆหน่อยนะครับ การเลือกใช้ part นะครับที่เป็นสี black chrome นะครับหรือว่าเป็นสีโครเมียมสีดำนะครับก็จะให้อารมณ์แบบค่อนข้างดุดันหน่อยนะครับผมตัวหย่อง Floyd Rose นะครับก็จะเป็นตัว black chrome นะครับเป็นสี black chrome แล้วก็ตัวของลูกบิดด้วยนะครับ ลูกบิดนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมสีดำนะครับซึ่งก็จะเป็นอารมณ์แบบ ล็อกๆหน่อยนะครับผมนะฮะตัดกับตัว pickguard นะครับสี white pearl นะครับแล้วก็วางพวกที่เป็น knob หรือว่าพวกพลาสติกเนี่ยให้มันเป็นสีดำนะครับซึ่งก็จะเป็นอารมณ์แบบตัดโทนขาวดำนะครับแม้กระทั่งน็อตของ pickguard นะครับก็ยังเลือกใช้เป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า matching design หน้าตาที่มันค่อนข้างที่จะลงตัวเหมือนกันนะครับให้อารมณ์แบบล็อกๆหน่อยนะครับแล้วพอปิกอัพแบบ six hum นะครับที่วางปิกอัพตัวหลังนะครับเป็นแบบฝาเหล็กเนี่ยมันก็ช่วยให้หน้าตาของกีตาร์เนี่ยมันดูแบบล็อกขึ้นแล้วก็ดู modern มากขึ้นนะครับ การวางแบบฝาเหล็กพวกนี้นะครับมันทำให้กีตาร์เนี่ยมันดูแบบ look เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับให้อารมณ์แบบกีตาร์แบบบูติกมากขึ้นนะครับผมเราจะเห็นนะครับการวางปิกอัพแบบนี้นะครับในพวกกีตาร์แบบ high-end นะครับอย่างพวก Suhr พวก Thomas Edison อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันหน้าตามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยมากๆนะครับผมส่วนของ body นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไม้มะฮอกกานีนะครับก็มีการ ปาดพวก contour นะครับตรงบริเวณด้านหลังนะครับแล้วก็มีการปาดนะครับบริเวณเขาล่างนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถล้วงเข้ามาเล่นพวก fret ในลึกๆเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปาด contour บริเวณตัวพักแขนค่อนข้างกว้างนะครับทำให้เราแบบสบายนะครับมากขึ้นวันที่เราเล่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบานะครับผมเป็นมะฮอกกานีที่นะครับน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะให้เรื่องของความคล่องตัวที่ดีนะครับผมส่วนของคอนะครับตัวนี้เป็นคอขาวหรือว่าคอเมเปิลนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเมเปิลของเขาเนี่ยนะครับจริงๆเกณฑ์ที่เกณฑ์ค่อนข้างสวยมากนะครับ grain คอเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะครับ ให้อารมณ์แบบกีตาร์ค่อนข้างแบบราคาแพงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวคอนะครับจะมีการทำสีแบบเข้มๆหน่อยนะครับให้อารมณ์แบบพวกที่เป็นเมเปิลเผานะครับแบบพวกเป็น roasted maple นะครับเป็นอารมณ์แบบเมเปิลเข้มๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัว fret นะครับตัวนี้มี 22 fret นะครับจะมีการทำช่องขันคอไว้ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการ ที่ใช้แบบเหล็กนะครับสอดเข้าไปแล้วก็หมุนได้เลยนะครับทำให้การจูนคอเนี่ยมันค่อนข้างจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น fret ขนาด medium jumbo นะครับ fret ไม่ใหญ่มากจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่เล็กนะครับเป็น fret ที่แบบกำลังดีแล้วก็ค่อนข้างเล่นได้ลื่นไหลกับพวกกีตาร์แบบแนว modern นะครับผมส่วนของ nut นะครับตัวนี้ก็จะเป็น locking nut หรือว่าเป็น nut ที่เป็นล็อกสายของตัว Floyd Rose นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว headstock ก็จะเป็นอารมณ์แบบพวกกีตาร์แบบยุค 80 นะครับผมว่ามันให้อารมณ์แบบพวกกีตาร์แบบ Charvel ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวลูกบิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกบิดสไตล์แบบ Grover แบบใบเล็กนะครับนะฮะเป็นใบครึ่งวงกลมเล็กๆนะครับเป็นสี black chrome ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะครับผม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวปิกอัพนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นปิกอัพของ Wilkinson นะครับทั้งเซตนะครับซึ่งตัวนี้ output ค่อนข้างแรงนะครับแต่ที่ผมเคยลองเล่นดูนะครับผม นะครับ ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยไม่ได้ระบุรุ่นนะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยดูงานของเขานะครับ แล้วก็เคยเล่นทดลองเสียงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรุ่นตัว High Output นะครับ ผมจำชื่อรุ่นเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่เป็น single coil ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัวหลังนะครับเป็น humbucking เนี่ยก็ค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ control แบบง่ายๆนะครับ ก็คือมี selector 5ทางนะครับผม มี1 volume 1โทนนะครับ ตัวนี้ตัดคอยไม่ได้นะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นพื้นฐานของ Strat นะครับ แล้วก็ตัวหย่องนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น forward นะครับ สามารถที่จะโยกนะครับแบบค่อนข้างที่จะล็อกได้แบบสะใจนะครับผมโยกขึ้นโยกลงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ ผมลองเล่นดูเนี่ยก็ไม่เจออาการของแบบเรื่องของสายเพี้ยนนะครับ อันนี้ถือว่ามาตรฐานของตัว part เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับผมสเปคของกีตาร์โดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงให้ฟังนะครับทั้งเสียง clean แล้วก็เสียง drive ครับว่ากีตาร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับว่า เล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันนะครับผมจะเริ่มจากตัวเสียง clean นะครับไล่จาก pick up ตัว neck นะครับไล่ไปหา pick up ตัว bridge นะครับผม เสียงของตัว neck นะครับก็จะเป็น single coil แบบมีความเป็นสะอาดจัดหน่อยนะครับแต่ character เนี่ยจะออกค่อนข้างที่จะหนาๆ warm ๆหน่อยนะครับผมมีความอุ่นๆนะครับถ้าดึงนะครับ ก็ยังพอมีความเด้งพอประมาณนะครับแต่ว่ามันจะเป็นความเด้งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะออกแบบหนาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเล่นตัวผสมนะครับระหว่างตัว neck กับ middle นะครับ ตัวผสมก็นะครับมี character ความเป็น Strat แบบผสมผสมนะครับ ก็จะมีความแบบแถวงแถวงเด้งๆขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวพื้นฐานนะครับของกีตาร์เนี่ยมันเป็นกีตาร์แนวร็อกนะครับ เพราะฉะนั้นปิกอัพเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ เสียงมันจะไม่ได้ออกมาแบบว่าคมๆ bright ๆเหมือนพวก Strat ที่ออกสไตล์วินเทจนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะขยับมาเล่นปิกอัพตัวกลางนะครับผม นะครับเสียงของตัวกลางก็จะมีเรื่องของความแบบแข็งๆจิกๆนะครับผมซึ่งก็จะเป็น character แบบเฉพาะตัวนะครับของ Single Coil ที่อยู่บน Strat นะครับที่เป็นตัวกลางหรือว่าตัว Middle นะครับ ต่อไปนะครับจะเล่นผสมระหว่างตัว Middle กับตัว Humbucking นะครับผม นะครับตัวผสมก็นะครับเป็น character แบบที่เป็นแก๊กสีครับของ Strat นะครับก็จะมีเรื่องของความเด้งๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ Pick Up มันเป็น High Output นะครับตามที่บอกไปครับและยิ่งมาผสมกับตัว Humbucking นะครับมันก็จะเป็นออกแบบกลิ่นความเป็นความหนาๆแบบว่าโน้ตกลมๆใหญ่ๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ว่า bright นะครับหรือว่าสว่างๆเหมือนพวกแบบวินเทจวินเทจนะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของกีตาร์ตรงนี้นะครับผมสุดท้ายนะครับจะเล่นตัวนะครับที่เป็น Humbucking นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว bridge นะครับก็จะมีความหนาๆตามสไตล์พวกที่เป็น humbucking นะครับ มีพวกเสียงกลางที่ค่อนข้างแบบแน่นๆพุ่งๆหน่อยนะครับผม มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้นะครับ ก็คือตอนที่เล่นนะครับปิกอัพ3ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Single Coil หรือว่าตัว Humbucking นะครับ balance ของ Output นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ก็คือตัว Humbucking เนี่ยนะครับเสียงจะเท่าๆกับตัว Single Coil นะครับ ซึ่งกีตาร์แบบ Single Hum นะครับจะมีปัญหาเรื่องของตัวหลังหรือว่าตัว bridge เนี่ยที่มันดังมากกว่านะครับตัวหน้าหรือว่าตัวกลางนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทำ balance มาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ก็คือตัว Single Coil เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบว่า High Output นะครับ มันก็จะมีความแรงนะครับที่มาชดเชยนะครับ balance output ได้ที่ใกล้เคียงกับตัว bridge นะครับทำให้ไม่เจอปัญหานะครับว่าตัว bridge เนี่ยมันดังโดดกว่าตัวอื่นนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาลองตัวเสียง drive หรือว่าตัวเสียงแตกนะครับ ตัวนี้ผมจะเปิด drive ไว้แบบ high gain หน่อยนะครับผมก็คือใช้ overdrive 2ตัวมา boost กันนะครับเพื่อให้ได้ gain ที่มันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเล่นจากปิกอัพตัว bridge นะครับไล่มาหาปิกอัพตัว neck นะครับผม ตัว bridge นะครับก็มีความแรงนะครับตามสไตล์นะครับของ Pickup แบบ High Output นะครับแต่ว่าจุดเด่นก็คือเรื่องของความพุ่งความคมชัดนะครับตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเสียงค่อนข้างที่จะเหมาะกับการนำมาโซโล่นะครับเพราะว่ามันมีความพุ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ตรงนี้นะครับพอเล่นกับเสียง clean เนี่ยผมค่อนข้างจะแบบไม่รู้จะมีไอเดียอะไรมาเล่นนะครับแต่พอเล่นกับเสียงแตกค่อนข้างที่จะแบบมันมือดีนะครับก็คือตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับการนำมาเล่นพวกแบบว่าคู่กับเสียงแตกนะครับก็คือมันได้เกณฑ์ที่ค่อนข้างแบบว่าเหนียวติดมือแล้วก็เล่นค่อนข้างมันนะครับผมนะต่อไปนะครับจะเล่นตัวผสมระหว่างตัว humbucking กับตัวกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างแรงนะครับตอบสนองกับพวกเสียงแตกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ได้กลิ่นความแบบเด้งๆเสียงเล็กๆมาค่อนข้างที่จะแบบเหมาะกับการเอามาเล่นแบบพวกออกแบบติดลูกฟังๆหน่อยนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับจะเล่นตัวกลางนะครับผม ตัวกลางก็จะมีเรื่องของความแบบ จิกๆเด้งๆแข็งๆตามสไตล์แบบตัวกลางนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบเสียงที่ค่อนข้างแบบมี character ที่ค่อนข้างแบบโดดเด่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเล่นตัวผสมระหว่างตัว middle กับตัว neck นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของความแบบเด้งๆนะครับผม นะครับตามสไตล์แบบว่าพวกแก๊กผสมของตัว Strat นะครับแต่จะมีการตอบสนองกับเสียงแตกได้ดีมากขึ้นนะครับมากกว่า single coil แบบทั่วๆไปนะครับผมซึ่งมันก็จะกินเสียงแตกได้ดีมากกว่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับสุดท้ายนะครับจะเล่นตัว neck นะครับ ตัว neck หรือว่าตัวหน้านะครับอันนี้ตอบสนองกับเสียงแตกได้ดีมากๆนะครับมีความกลมๆอ้วนๆนะครับกินเสียงแตกได้ดีนะครับผม นะครับแต่ก็จะมีเรื่องของความ เด้งๆตามสไตล์ดั้งเดิมของ single coil ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นกีตาร์ที่ทำมาแบบว่าเน้นกับการเล่นพวกแบบเสียงแตกได้อย่างดีมากๆนะครับผมเสียง clean อาจจะรู้สึกว่ามันติดความแข็งแบบล็อกๆนิดนึงนะครับก็คือเป็นเสียง clean แบบสไตล์แบบกีตาร์ล็อกๆนะครับก็คือจะอาจจะไม่ได้แบบว่าใสปิ๊งมากๆเหมือนพวกกีตาร์แบบวินเทจนะครับแต่ว่านะครับจุดเด่นก็คือเรื่องของความแรงหรือว่าการตอบสนองกับเรื่องของเสียงแตกครับเวลาที่เราเล่นกับพวกเสียง Drive หรือว่าเสียง high gain นะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเล่นมันมากๆนะครับสรุปนะครับหลังจากที่ไปลองเล่นมานะครับหลังจากที่ผมเนี่ยเคยทำรีวิวของกีตาร์คาซุกิไปค่อนข้างที่จะหลายรุ่นนะครับก็พบว่ามันมีงานประกอบค่อนข้างดีนะครับมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับผมว่าเขาเลือกโรงงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานงานค่อนข้างสูงนะครับผม เรื่องของการเก็บงานนะครับเรื่องของตัว fret เนี่ยตัวนี้ต้องขอชมนะครับว่ามันเก็บ fret ค่อนข้างดีมากๆนะครับ fret จะมีแบบว่าหัวกลมๆนะครับแล้วก็มีการตัดให้มันแบบว่า ชิดเข้ามาข้างในหน่อยนะครับก็คือมันจะไม่ทิ้งพวกของหัว fret ให้มันแบบบาดมือเรานะครับอันนี้สัมผัสมันค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากๆนะครับผมแล้วก็มีการเก็บ fret ที่แบบดีมากๆนะครับไม่เจอปัญหาเรื่องของการติด fret หรือว่า bud fret นะครับ เรื่องของ มาตรฐานของตัว part นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมอันนี้ part เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับผมอาจจะเล่นพวก Floyd Rose ไม่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าได้ลองโยกโยกดูนะครับก็คือมันเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องของแบบว่าพวกสายเพี้ยนง่ายๆนะครับหรือว่า nut ที่มันล็อกไม่อยู่นะครับอันนี้คือเป็น Floyd Rose ที่ใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้ว่าเป็น Floyd Rose ที่โยกแล้วแบบทีเดียวเพี้ยนนะครับอันนี้ต้องถือว่าแบบค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วก็เรื่องของลูกบิดนะครับตัวนี้ลูกบิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะงานดีเลยนะครับ ความละเอียดของตัวเฟืองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเวลาจูนเนี่ยให้สัมผัสที่แบบเนียวๆหน่อยนะครับก็คือแบบแน่นๆหน่อยนะครับไม่แบบว่านิ่มๆนะฮะอันนี้ก็แบบจูนได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของตัวปิกอัพนะครับตัวนี้เป็นของ Wilson นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า Wilson เนี่ยถูกเลือกใช้ในกีตาร์แบบระดับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยค่อนข้างหลายแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นปิกอัพที่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเก็บงานอื่นๆรอบๆตัวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็คือไม่มีจุดที่แบบว่าสามารถติได้หรือว่าเป็นแบบจุดที่มีปัญหาในการใช้งานแบบร้ายแรงนะครับก็คือตัวนี้ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บงานถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมเมื่อเทียบกับราคานะครับตัวนี้ราคา 5,950 บาทนะครับถือว่าเป็นกีตาร์ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับผมถ้าใครที่แบบว่าเป็นพวกสายร็อกนะครับหรือว่าชอบกีตาร์แบบออกแนวร็อกๆนะครับเสียงแรงๆตัวนี้ถือว่าแบบใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้งานที่มีมาตรฐานที่สูงนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากๆกับคนที่ชอบแบบเล่นพวกกีตาร์สายร็อกนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถไปติดต่อได้ที่ร้าน Music and Touch ได้นะครับผมทั้งการสั่งซื้อออนไลน์หรือว่าการไปทดลองเสียงด้วยตัวเองที่หน้าร้านได้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่สั่งซื้อออนไลน์นะครับทางร้านก็จะมีการ set up นะครับกีตาร์อย่างดีก่อนที่จะนำส่งนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถได้กีตาร์ที่พร้อมเล่นทันทีนะครับที่หลังจากได้รับของนะครับวันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ